สวัสดีค่ะน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทั้งหลายค่ะวันนี้ลงตะวันหน่อยเพราะว่ากลัวพรุ่งนี้ตื่นสายเพราะเป็นพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะคะ ทำงานเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยก็กลัวตื่นสายนะคะ อุ้ยแต่ไม่เคยเห็นตื่นสายสักทีหนึ่ง ตื่นตี 4ทุกวัน ไม่ว่าวันหยุด ราชการหรือวันหยุดอะไร เหมือนกันทุกวัน ทำงานก็ทำนี่ค่ะ ฮานอยมัดรวมนะคะวันพรุ่งนี้เรานะวันที่19เดือน6นะคะ ก็พรุ่งนี้เราไม่ต้องพูดถึงเดือนเนาะ เนี่ยเด่นนะคะตัวเด่นเรา0อีกแล้ว วันนี้0ไม่มาเลยนะ วันนี้พรุ่งนี้เราต้องตามละพรุ่งนี้ วันนี้ขาด0นะคะ วันนี้ พรุ่งนี้เนี่ยเด่น013นะคะชุดวินของเราเจาะให้แล้วค่ะเรียบร้อยเนี่ยเลขอันนี้ชอบย้ำเนี่ย ย้ำเป็น08แล้วก็มาขีดเนี่ย ประจำเลย โอ้ยขอให้ออกทีเถอะไอ้ที่เขียนผิดๆเนี่ย นะพรุ่งนี้รวยๆปังๆกันนะคะติดตามกันนะคะพรุ่งนี้นะ เข้าแน่นอนค่ะ เข้าแน่นอนคิดว่านะแต่งวดนี้ทำยากนะคะเพราะเป็นเลข3ตัวเนาะ เลข3ตัวก็คือ589ใช่ไหมคะเนี่ยแค่3ตัวนะปกติจะเป็นเลข5ตัวแล้วว่า4ตัวก็ยังทำง่ายเนาะ อันนี้เลข3ตัวจะยากหน่อยนะคะ เนี่ยพอเลขมันจะเหมือนกันมีเท่ากันนี้ประมาณ2ตัว ตัดออกตัวหนึ่ง ตัวที่เท่ากันรู้ไหมว่าคืออะไรคะ เอาบวกให้กันละกันถ้าใครชอบเนาะ บวกนะ นี่ คือตัวนี้ค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะตัวนี้แต่ว่าอยากได้นี่ด้วยพรุ่งนี้มันทรงมันให้นะ เนี่ยเลข2ตัวนี้เท่ากันเลยอะ ก็เลยให้ไปตัวนี้เนี่ยถ้ามาเนี่ยพรุ่งนี้นะจะเสียใจก็เลยบวกให้ใครจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้นะคะแค่บวกเพิ่มแค่นั้นเองนะคะ ถ้าไม่เอาก็ได้นะคะตัดทิ้งไปเลย แต่บวกเผื่อว่าฟลุกเหมือนวันนี้นะคะ พี่ลง6บางคนก็กลับหัวเก่งค่ะคนที่เล่นอย่างนี้ได้เก่งมาก คือกลับหัวเมื่อก่อนนี้เราเล่นหวยนะ จะเล่น ถ้ามี0จะเอา9ใส่ถ้าอะไรเงี้ย3ตัวนี้จะเด่นทุกงวดเลยทุกเลขเลยค่ะ เมื่อก่อนเล่นอย่างเงี้ย0 1 9เนี้ยถ้ามาอย่างเงี้ยจะใส่1ใส่9ใส่0อะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ยพอดีมีครบเนี่ยไม่ต้องนี่เลย0 1 9มาครบ เนี่ยขาดตัวนี้ เนี่ยบวกให้หน่อยนิดนึง เผื่อรอบหน้าเผื่อรอบแบบที่ยังไม่ออกอะไรประมาณเนี้ย เราเล่นได้นะคะบวกกันได้คู่กันได้ถ้าใครชอบ เนี่ยคือเลข6มาทุกวันอยู่แล้วมาทุกวัน คิดว่าพรุ่งนี้ก็ต้องมานะแต่ไม่รู้จะคู่อะไร เนาะถ้าเราทำเข้ามาอีกตัวหนึ่งเพิ่มอีกโอ้ยเยอะไม่ต้องละ เนี่ยแล้วแต่ใครจะชอบก็ไปนั่นเองนะคะ แต่ถ้าได้แล้วก็ไม่คุ้มนะคะขาดทุน เอาตัวที่ถ้าเกิดได้รอบแรกรอบสองแล้วก็น่าจะพอนะคะ เหมือนวันนี้ค่ะรอบแรกรอบสองน่าจะพอละไปเติมรอบสามจ้ะ โอ้ยรูเจ็ดสนักไม่เข้า ตาย ตายสักเนี่ยแก มันกระโดดไปกระโดดมาข้ามของเราตัวเดียวสักงั้น ประมาณนี้นะคะน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทั้งหลาย นี่แหละค่ะ คือฮานอยมัดรวมพรุ่งนี้นะคะโอ้ยลืมเขียนอีกแล้ว เขียนข้างล่างเนาะ เข้าใจตรงกันนะคะ เนี่ยเฉพาะกิจ เฉพาะกิจ ปกติเอ้ยไหนเอาปกติก่อนก็ได้ โอ้ยตายแล้ววันนี้เพี้ยนถ้าจะเปลี่ยนใหม่ก็โอ้ยกว่าจะได้เนาะ พิเศษ VIP อ่ะก็เหมือนเดิมละค่ะเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยสีชุดสีน้อยเหมือนเดิมเพราะว่าคิดว่าเข้าทุกตัวถ้าเกิดไม่นั่นนะถ้าสมมติว่าลงให้นะคะ เวลาหวยจะออกเนี่ยเพราะว่า เข้าไปดูไม่ทันอยู่แล้วค่ะธุระเยอะ จะลงให้ช้าหน่อยไม่รู้อะเวลาเล่นเนี่ย จะให้ว่า VIP เด่นเอ้ยเฉพาะกิจเด่นตัวไหน พิเศษเด่นตัวไหน ปกติเด่นตัวไหน VIP เด่นตัวไหนประมาณนี้ค่ะเนี่ยรอบแรกเราเล่นเลยเนี่ยเฉพาะกิจแล้วก็ พิเศษเนี่ยสองรอบนี้ค่ะ เนี่ยตัวเด่นนี่ค่ะ จะวิ่งรูดตัวไหนก็ได้นะคะให้เพื่อนๆพิจารณาเอาค่ะชอบตัวไหน เอาไปเลยประมาณนี้ค่ะขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ